สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าไปเจอสินค้าตัวหนึ่งที่แบบชอบมากแล้วก็ถูกใจมากเลยค่ะ ก็คือ ตอนแรกเลยมีปัญหาเรื่องการใช้ครีมที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์แล้วทำให้เกิดสิวเม็ดใหญ่ๆอะค่ะ เหมือนแบบสิวหัวช้างเนาะ แล้วทีนี้พอรักษาสิวหายปัญหาที่ตามมาก็คือรอยแผลเป็นแล้วก็รอยหลุมของสิวที่ทำให้ผิวเราเนี่ยไม่เนียนเรียบ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำให้เราไม่มั่นใจแต่งหน้าไปปกปิดอะไรยังไงก็เหมือนเดิมก็ไม่ช่วยให้แบบเอ้ยหน้าเราเนียนขึ้นคือขาดความมั่นใจไปเลยอะค่ะแต่หลังจากนั้นเนี่ยไปเจอตัวนี้มาเลย ตัวนี้ค่ะ Sensitive Skin ค่ะเซตนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ของ Beauty Cottage ค่ะก็คือว่ามีส่วนผสมหลักๆเลยนะคะก็ได้จากสารสกัดจากสเต็มเซลล์ของใบฝ้ายค่ะแล้วเป็นส่วนผสมที่มีเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติอะค่ะก็คือเหมาะกับผิวที่แพ้เลยนะคะผิวที่บอบบางคือใช้ได้เนี่ยรับประกันเลยว่าแบบไม่ทำให้เกิดการแพ้ค่ะแล้วเซตนี้นะคะ มีทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะคะก็จะเป็นโฟมล้างหน้าค่ะโทนเนอร์ แล้วก็มีเซรั่มนะคะ night cream แล้วก็ day cream ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือถ้าใช้ครบเซตเนี่ยจะเห็นผลได้แบบดีเยี่ยมเลยก็คือ หลังจากที่ใช้มา10วันนะคะคือสังเกตได้ว่าหน้าเนี่ยจะหลุมสิวเนี่ยจะตื้นขึ้นแต่ว่าไม่ใช่หายนะคะแต่จะตื้นขึ้นรอยแดงของสิวที่เกิดบนใบหน้าเราเนี่ยจะจืดจางลงค่ะก็คือใช้แล้วเรารู้สึกดีอะรู้สึกประทับใจก็อยากจะมาเล่าให้ฟังอยากจะมาแนะนำเนาะว่าอันไหนที่แบบใครที่มีปัญหาเรื่องนี้อยากจะให้ลอง ดูผลิตภัณฑ์ของเซตนี้ดูอะว่าเป็นยังไงค่ะก็ถ้าสมมุติว่าสนใจอะไรยังไงคะเราก็หาซื้อได้เลยตามแบรนด์ของ Beauty Cottage นะคะจะมีทั่วประเทศเลยแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของไทยค่ะคือใช้ดีแล้วก็สารสกัดทุกตัวในแบรนด์เนี่ยคือเป็นสารสกัดที่ได้มาจากธรรมชาติทั้งหมดเลยปลอดภัยค่ะก็ลองไปแนะนำลองไปใช้กันดูนะคะแล้วเห็นผลยังไงก็มาเล่าแชร์ประสบการณ์ต่อกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะ